สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆช่อง modsunk channel ทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะพามาดูโปรแกรมการแข่งฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 22 พฤศจิกายนที่จะลงสนามกันนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนลงเตะกันบ้าง ก็จะมีในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีก 1 คู่ เป็นการพบกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบสุโขทัย FC คู่นี้จะเตะเวลา 6 โมงเย็นนะครับ โดยทางด้านทูบอลไทย 1 ครับ เป็นผู้ถ่ายทอดสดในคู่นี้นะครับ ในส่วนของลาลีกาสเปนมีลงสนาม 1 คู่ เกตาเฟ่จะพบกับเรียนบายาโดลิดคู่นี้จะเตะเวลาตี 3ตรงนะครับ ในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมันมีลงสนาม 1 คู่ บาเยิร์นมิวนิกจะพบกับเอาบวก คู่นี้จะเตะเวลาตี 2ครึ่ง โดยทางด้านบีอิงสปอร์ต 1ถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับ ในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสมีลงสนาม 2 คู่ คู่แรกจะเตะเวลาตี 1ตรง เป็นการพบกันระหว่างโมนาโกพบกับแบดส่วนคู่สุดท้ายครับปารีสแซงต์แชร์กแมงพบกับตูลูสคู่นี้จะเตะเวลาตี 3ตรงนะครับ ในส่วนซาอุดิลีกมีลงสนาม 3 คู่ คู่แรกจะเตะเวลา 3 ทุ่ม 50 คู่นี้จะเป็นการพบกันระหว่างอันไฟฮาจะพบกับอันอาลี คู่ที่ 2 อันอาดูดพบกับอันซาบาบเตะเวลา 4 ทุ่ม 5 นาที และคู่สุดท้ายเป็นอันนัสเซอร์กับอันพบกับทางด้านของอันกาซิยา คู่นี้จะเตะเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ โดยคู่นี้นะครับทางด้านของ SPO TV ถ่ายทอดสดคู่ระหว่างอันนัสเซอร์ด้วยนะครับ ในส่วนของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมีลงสนาม 1 คู่ เป็นการพบกันระหว่างพีมัดพบกับวัตฟอร์ด คู่นี้จะเตะเวลาตี 3ตรงนะครับ ในส่วนของลีกเดอร์ฝรั่งเศสมีลงสนาม 6 คู่ โดยทั้ง 6 คู่ครับจะลงสนามพร้อมกันเวลาตี 2 คู่แรกจะเป็นการพบกันระหว่างเก่งมงฟูดพบกับเมดคู่ที่ 2 กองพบโรเดลอเวลอน คู่ที่ 3 เก่งกองพบอาเมียง คู่ที่ 4 โป FC พบเลสตา คู่ที่ 5 มาติเกตพบลาวันลัว และคู่สุดท้ายทัวร์จะพบกับเกิร์นอฟฟูดนะครับ ในส่วนของกัลโช่ เซเรีย บีอิตาลีมีลงสนาม 1 คู่ เป็นการพบกันระหว่างโคเซนซ่าพบโมเดนาคู่นี้เตะเวลาตี 2ครึ่ง ลีกา 2 เยอรมันมีลงสนาม 2 คู่ โดยจะเตะพร้อมกันครับเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เป็นการพบกันระหว่างพอยเซนพบโคโลน และพาเดบอนจะพบกับเนิร์นแบกนะครับ ในส่วนเซกุนด้าลีกาของสเปนมีลงสนาม 1 คู่ ลาซิ่งฟอร์โรสพบกับเลเบนเต้ คู่นี้เตะเวลาตี 2ครึ่ง ลีกทูอังกฤษมีลงสนาม 1 คู่ เชอร์เนมพบกับทรานสเมียโรเวอร์ คู่นี้เตะเวลาตี 2:45 และซูเปอร์ลีกของเดนมาร์กมีลงสนาม 1 คู่ เป็นการพบกันระหว่างนอชลันพบกับอาฮุน คู่นี้จะเตะเวลาตี 1ตรงนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับ ฝากทุกท่านครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง modsunk กันด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ